ซักผ้าเหรอ นี่ นี่
คุณคุณแม่
นี่ นี่
คุณแม่คะ
เลิกหาข้ออ้างสักทีได้ไหม นี่แกอย่ามองฉันแบบนี้นะ เจ็บท้องทรมานแทบตายตอนแกคลอด เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลากับแกไปมาก บุญคุณของฉันมันไม่มีวันหมดสิ้น แกเข้าใจไหม
น้องดาววีคิดสมาย
โอ้ยใส่แล้วใส่แล้ว ทำอาหารเช้าไม่ทัน มีหวังโดนคุณแม่ดุอีกแน่เลย
แหม ส่งสติ๊กเกอร์สักหน่อยจ้า
คุณแม่
อ้าวลูกวาทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังล่ะลูก ดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวซะสวยอย่างกับมีนัดกับใครแน่
แหมคุณแม่ก็วาก็สวยอย่างนี้ทุกวันแหละค่ะ พูดอย่างกับทุกวันวาเทสไม่ดีอย่างนั้นแหละ
โอ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกแม่ก็เห็นหนูสวยกว่าปกติก็เท่านั้นเอง แล้วสรุปวันนี้หนูมีนัดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ พอดีวันนี้หนูมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะคุณแม่
ดีเลยลูกแม่ไม่อยากให้หนูอุดอู้อยู่ในบ้านนานๆออกไปเจอเพื่อนแล้วก็ใช้เงินหนูจะได้ไม่ต้องเครียด
ค่ะ งั้นหนูขอเงินไว้ติดกระเป๋าสักสองสามหมื่นได้ไหมคะคุณแม่
ว้ายตายจริงแค่สองสามหมื่นจะพอเหรอลูก เกิดหนูอยากได้กระเป๋าขึ้นมาแล้วมันไม่พอล่ะ แม่ว่าเอาไปสักห้าหมื่นนะลูกเหลือดีกว่าขาดเชื่อแม่
คุณแม่น่ารักที่สุดเลยค่ะ แต่คุณแม่คะ นี่มันก็สายแล้ว ทำไมอาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟอีกล่ะคะ
จริงด้วยสิ ทำไมยายลูกหมูยังไม่มาตั้งโต๊ะอีกนะ
สงสัยจะแอบอู้แน่ๆเลยค่ะ แล้วนี่ถ้าวาไปไม่ทันนะ จะทำยังไงดีคะเนี่ย
อืมเดี๋ยวแม่จัดการให้ลูก ยายลูกหมู แกมัวทำอะไรอยู่จนป่านนี้อาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟสักที
อ๋อ พอดีวันนี้หนูไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยตื่นสาย แต่หนูก็เร่งทำให้อยู่นะคะ น่าจะไม่เกินห้านาทีค่ะ ก็ตั้งโต๊ะได้แล้ว
ไม่สบายเหรอฉันว่าแกเอามาเป็นข้ออ้างมากกว่าจริงๆแกคงขี้เกียจตัวเป็นขนนอนกินบ้านกินเมืองจนตื่นสายต่างหาก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแม่ หนูไม่สบายจริงๆค่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณแม่ มันต้องจงใจปล่อยให้คุณแม่ลำบากแน่ๆเลยค่ะ
พี่ไม่ได้คิดกับคุณแม่แบบนั้นนะน้องวา อีกอย่าง พี่ก็ไม่กล้าทำแบบนั้นกับคุณแม่ด้วย
แกคิดได้แบบนั้นก็ดีแล้วฉันอุตส่าห์อุ้มท้องแกมาตั้งเก้าเดือน เจ็บท้องทรมานแทบตายตอนแกคลอดเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากับแกไปมาก ไหนจะอดทนเลี้ยงแกมาจนโตได้ถึงขนาดนี้ บุญคุณของฉันมันไม่มีวันหมดสิ้นแกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณแม่
ไหนจะพ่อแกที่ไม่เคยช่วยฉันส่งเสียแกสักบาท นี่ถ้าพ่อของปีเตอร์กับวาเขาไม่ใช่คนใจบุญสงสารเด็กตาดำๆเอาแกมาเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆป่านนี้แกคงไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ค่ะ คุณแม่
เข้าใจแล้วก็รีบไปทำอาหาร ลูกสาวสุดที่รักฉันกำลังจะไปข้างนอก
ค่ะ
เมื่อเช้าทะเลาะอะไรกันนะครับ เสียงดังไปถึงข้างบนเลย ผมว่าจะนอนต่อซะหน่อย สะดุ้งตื่นเลย
ทะเลาะอะไรกันล่ะพี่เตอร์ คุณแม่เขาแค่อบรมสั่งสอนการเป็นลูกที่ดีให้ยายลูกหมูอยู่
เอาละเอาละอย่าเก็บเรื่องไร้สาระมาใส่ใจเลยลูก ปีเตอร์ลงมาก็ดีแล้วเราก็เลยได้ทานข้าวกันสามคนแม่ลูก
ครับครับ งั้นผมขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะครับ
จ้าลูก
วาก็ขอตัวไปช้อปปิ้งกับเพื่อนก่อนนะคะคุณแม่
ได้สิลูกวันหยุดทั้งทีไปพักผ่อนกันให้เต็มที่เถอะ
ค่ะคุณแม่
ยายลูกหมู ยายลูกหมู เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย ยายลูกหมู
คะคุณแม่
มัวทำอะไรอยู่ฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ตอบ
หนูหนูกำลังซักผ้าอยู่ค่ะ
ซักผ้าเหรอ
เออเออ
นี่นี่นี่
คุณคุณแม่
นี่
คุณแม่คะ
เลิกหาข้ออ้างสักทีได้ไหมจะขี้เกียจไปถึงไหน นี่แกอย่ามองฉันแบบนี้นะ ฉันเป็นแม่แกแกไม่มีสิทธิ์มาก้าวร้าวใส่ฉัน แกไปเก็บโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาของว่างไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์
ค่ะ ข้าวก็หมด
เป็นไงบ้างลูกสนุกไหม
ก็สนุกดีค่ะคุณแม่ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลย ได้แค่เลี้ยงข้าวเพื่อนเฉย
เออแบบนั้นแหละ เอ้ยอ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อยเอ้ยอย่าไปตรงนั้นเอ้ยดีเดียวดีเดียว โอ้ย
ๆเสร็จแล้วหนูก็ไปเดินดูอะไรต่ออีกนิดหน่อยค่ะคุณแม่
โอ้ย
อ๋อเหรอลูก
โอ้ย
ปีเตอร์เป็นอะไรลูก
โอ้ ย โอ้ย
เป็นอะไรลูก
ไม่รู้ครับแม่ปวดท้องมากเลยครับ
เป็นอะไรมากไหมไปหาหมอไหมลูก
เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่ น้องเป็นอะไรเหรอคะคุณแม่
ยายลูกหมูไม่ยอมหาข้าวให้ผมทานครับคุณแม่
อะไรนะนี่แกไม่ได้เอาข้าวเย็นไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์เหรอแกกล้าดียังไงถึงขัดคำสั่งฉัน จะให้ฉันพูดอีกกี่รอบว่าการที่คลอดแกมามันคือความเจ็บปวดที่สุดของฉัน
เอะอะก็ตั้งท้อง เอะอะก็อดทน ถ้าการที่คุณแม่อุตส่าห์จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาแล้วทำให้คุณแม่เหนื่อยขนาดนี้หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะหนูก็ไม่ได้ต้องการเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เหมือนกัน
นี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ ก็ได้ ในเมื่อแกไม่อยากเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ แกก็ออกไปเลย
คุณแม่คะ คุณแม่ไล่ยายลูกหมูไปจากบ้านจริงๆเหรอคะ
จริงสิลูก คนแบบนี้แม่ไม่เก็บเอาไว้หรอก เมื่อทำให้พี่ชายแกเจ็บป่วยได้ขนาดนี้ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก
ในเมื่อยายลูกหมูไม่อยู่แล้ว งั้นก็แสดงว่า คนที่จะได้สมบัติทั้งหมด คือวากับพี่ปีเตอร์เหรอคะคุณแม่
ใช่แล้วลูก สมบัติของแม่ก็ต้องเป็นของลูกทั้งสองคนไงล่ะ
คุณแม่พูดแล้วนะครับ ห้ามผิดคำพูดนะ
แม่พูดคำไหนคำนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า วันพรุ่งนี้แม่จะไปโอนทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งเงิน แล้วก็ที่ดิน ให้เป็นชื่อลูกทั้งสองคนเลย ดีไหม
ดีครับคุณแม่
ดีค่ะคุณแม่ พวกเรารักคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ
ผมก็รักคุณแม่นะครับ
แม่ก็รักพวกเราทั้งสองคนเลยจ้า
พรุ่งนี้ให้ผมมารับเข้าบริษัทเหมือนเดิมไหมครับ
จ้าแต่ว่าพรุ่งนี้มาเช้าเนี่ยนะ ฉันมีประชุม
ได้เลยครับคุณลูกหมู
ลูก ลูกไปไหน ลูกไปไหนหมดแล้ว ลูก
มองอะไรเหรอนุก
มองคุณป้าคนนั้นครับ เฮ้ยชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ
ทำไมเหรอนุก
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าคุณป้าคนนั้นเขาเคยรวยนะครับ ค่อนข้างมีฐานะเลยครับคุณลูกหมู แต่พอแกยกสมบัติให้ลูกๆไปหมด ลูกๆก็ผลาญเอาผลาญเอา จนสุดท้ายแกก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เห็นว่าลูกชายก็ติดหนี้พนัน ส่วนลูกสาวก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่น จนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเลยครับ
คุณแม่
แม่คนเดียวเลี้ยงลูกสิบคนได้ แต่ลูกสิบคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ แย่จริงๆเลยคนสมัยนี้
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ คนบางคน เขาไม่ได้อยากจะทิ้งแม่ของตัวเองหรอกนะคะ ใครๆเขาก็รักแม่ของตัวเองทั้งนั้น แต่มีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เราต้องยอมรับค่ะ ว่าแม่ทุกคน ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้ หลายคนอาจจะคิด ว่าแม่ต้องเป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยน มอบความรักให้ลูกได้อย่างเท่าๆกัน แต่แม่ที่รักลูกไม่เท่ากันก็มีค่ะ แม่บางคนก็มีทั้งลูกรักแล้วลูกชัง เลือกปฏิบัติทำร้ายลูกทั้งกายและใจ สร้างบาดแผลไว้ในใจลูก พ่อแม่ใครๆก็เป็นได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ดีได้ทุกคน สังคมเรายังมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่บิดเบี้ยว ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่คุณจะคิดแบบนั้น
ครับคุณลูกหมู
ฉันฝากอะไรคุณอย่างสิ ช่วยพาคุณป้าคนนั้นไปส่งที่สถานสงเคราะห์ที ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย คุณมาเบิกกับฉันได้เลย
ได้เลยครับคุณลูกหมู
มารู้สึกในวันที่สาย
ว้า ปีเตอร์มาหาแม่หน่อยลูก
พรุ่งนี้บีมขอพาเพื่อนมาดูโรงแรมเราหน่อยได้ไหมคะ
รายได้คงมหาศาลเลยสิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เกือบร้อยล้านเอง
น่าอิจฉาบีมนะเตอร์
แหมหนูแกก็
ขอโทษนะคะ
วันนี้โรงแรมปิดค่ะ
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ดูแลโรงแรมอยู่ที่ไหน
ฉันนี่แหละเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ค่ะคุณวัน อะไรนะคะ ท่านประธานจะกลับมาเมืองไทยแล้ว จุ๋มจะหมดหน้าที่ดูแลโรงแรมวันมะรืนแล้วเหรอคะ เออค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจุ๋มจะรีบเคลียร์เอกสารให้นะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณวัน
คุณแม่คะ
อ้าวมาถึงนี่มีอะไรเหรอยายบีม
คือว่าบีมมีเรื่องอยากจะให้คุณแม่ช่วยนะคะ
ช่วย เรื่องอะไรเหรอลูกตอนนี้แม่ยิ่งเครียดเครียดอยู่ แม่จะถูกส่งตัวกลับสำนักงานใหญ่แล้ว
เอ่อ คือว่า พรุ่งนี้บีมขอพาเพื่อนมาดูโรงแรมเราหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้
แต่ไม่ได้มาดูอย่างเดียวนะคะคุณแม่ บีมอยากให้คุณแม่ บอกว่าคุณแม่เป็นเจ้าของ และบีมเป็นหุ้นส่วน บีมอยากให้เพื่อนๆว้าวกันค่ะ
โถ ได้สิลูกนึกว่าเรื่องใหญ่โตอะไร เรื่องแบบเนี้ยแม่ถนัด
ขอบคุณค่ะคุณแม่ พรุ่งนี้คุณแม่แต่งตัวสวยๆเลยนะคะ ขอรวยแบบรวยสุดไม่อยู่เลยนะคะคุณแม่
จ้า
มามามาพวกแกเข้ามาเลย
โห นี่โรงแรมแม่แกจริงๆเหรอเนี่ยบีม
นั่นสิบีม ใหญ่อลังการขนาดนี้ รายได้คงมหาศาลเลยสิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ตกเดือนละเกือบร้อยล้านเอง
โห เกือบร้อยล้านเลยเหรอ
สุดยอดเลยอะ
อ้าว มากันแล้วเหรอลูก นั่งกันก่อนสิลูก
สวัสดีครับคุณแม่ ผมนุกนะครับ
ผมปีเตอร์ครับ
สวัสดีจ้า บีม พาเพื่อนๆไปนั่งสิลูก
ไปพวกแกไปนั่งก่อน
พวกหนูคงเป็นพวกคนรวยใช่ไหม ถึงได้เป็นเพื่อนกับยายบีมลูกสาวแม่ได้
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แค่มีธุรกิจส่วนตัวกันเฉย
อ๋อจ้ะ ยายบีม อยากกินอาหารอะไรแพงๆไหมลูก เพื่อนๆมาทั้งที เอาให้สุดอลังการไปเลยลูก
เอ่อ คุณแม่เล่นใหญ่แบบนี้ คุณแม่จะเสียเงินนะคะ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ทำเรื่องเบิกงบบริษัทไม่เสียสักบาท
คุณแม่คิดได้ไงอ่ะ เก่งจัง
ของแบบนี้มันต้องใช้กึ๋นลูก แม่ทำบ่อยแล้ว
งั้นพวกแกสั่งอาหารในโรงแรมได้เลยนะ มื้อนี้คุณแม่ฉันเลี้ยงเอง
ๆ ขอบคุณนะบีม ขอบคุณนะครับคุณแม่
น่าอิจฉาบีมนะเปอร์ เกิดมาบนกองเงินกองทอง ต้องสบายไปทั้งชาติแน่
เอ่อ คุณแม่ครับ ถ้าพวกผมจะขอนอนพักโรงแรมสักคืน จะได้ไหมครับ
หืม ได้สิ ห้อง วี ไอ พี ไปเลยลูก
จริงเหรอครับ
ๆ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่
นี่นี่นี่พูดแล้วจะหาว่าอวดนะ คุณแม่ฉันไม่ได้มีแค่โรงแรมที่นี่อย่างเดียว มีที่ภูเก็ต กระบี่ แล้วก็ที่สระบุรี
โอ้ย รวยจริงครับ
ใช่ลูก ครอบครัวแม่ไม่ได้รวยเล่นๆหรอก แต่รวยจริงไม่ได้โม้
พวกผมขอตบมือให้กับความรวยของครอบครัวคุณแม่อีกทีนะครับ
คุณแม่สนใจรับผมเป็นลูกบุญธรรมอีกสักคนไหมครับ
แหมหนูแกก็
ขอโทษนะคะ มาติดต่อจองห้อง วี ไอ พี นะคะ
วันนี้โรงแรมปิดค่ะ อีกสองวันถึงจะเปิดทำการนะคะ
ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นแจ้งทางไหนมาเลยนะคะ มีด้วยเหรอ ปิดโรงแรมโดยพลการ
เอ๊ะนี่คุณมีปัญหาอะไร ฉันบอกว่าปิดก็ปิดสิ
จะปิดได้ยังไงคะ ปิดเพราะอะไร
วันนี้ฉันเลี้ยงต้อนรับเพื่อนลูกสาวฉัน ทำไมจะปิดไม่ได้
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ดูแลโรงแรมอยู่ที่ไหน เรียกมาคุยกับฉันหน่อย
คุณแม่ดูมันสิคะ บอกมันไปเลยค่ะว่าเราเป็นใคร
ฉันนี่แหละ จุ๋มจิตรชื่นฤทัยเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ มีสิทธิ์ทุกอย่างในโรงแรม จะสั่งปิดหรือเปิดเวลาไหนก็ได้ คราวนี้จะออกไปได้หรือยัง
เจ้าของ คุณเนี่ยนะ เจ้าของ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ คุณแม่คะหนูว่าเราไม่ต้องไปคุยกับมันให้เสียเวลาหรอกค่ะ จับมันโยนออกไปเลยดีกว่าค่ะ
หยุดนะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน พวกคุณสองคนมีสิทธิ์อะไรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ในเมื่อมันเป็นโรงแรมของฉัน
ฮะ หมายความว่าไงคะคุณแม่
นี่แกพูดอะไรของแก อย่ามาพูดจาไร้สาระนะ
ฉันไม่ได้ไร้สาระค่ะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ก็ลองโทรถามเลขาวันดูสิคะ
ฮัลโหลค่ะคุณวัน พอดีจุ๋มอยากจะทราบว่าท่านเจ้าของโรงแรมชื่ออะไรเหรอคะ เธอชื่ออะไร
ลูกหมู สุกัญญาค่ะ
อะไรเหรอคะคุณแม่
ไงคะ ทีนี้เชื่อฉันหรือยัง ว่าฉันเป็นเจ้าของโรงแรม ตัวจริงเสียงจริง
จุ๋มเชื่อแล้วค่ะ จุ๋มขอโทษนะคะ จุ๋มผิดไปแล้วค่ะ ที่แอบอ้างเป็นเจ้าของโรงแรมของคุณ
เรื่องจริงเหรอคะคุณแม่
แล้วมีอะไรจะสารภาพอีกไหมคะ
เออคือ
อย่าให้ฉันต้องรู้เองทีหลังนะคะ
มีค่ะ มีค่ะ จุ๋มแอบอ้างว่ารวย โดยใช้เงินบริษัทค่ะ คุณลูกหมูอย่าเอาเรื่องจุ๋มเลยนะคะ
คุณแม่จะไปสารภาพหมดทำไมล่ะคะ
อ้าวบีมสรุปแม่เธอไม่ใช่เจ้าของแถมรวยไม่จริงอีกเหรอ
โห สร้างเรื่องเก่งจริงๆเลยนะ เราไปกันเถอะนุกฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้เพื่อนจอมโกหก
นี่พวกแกจะไปไหนอะกลับมาก่อนแล้วเรื่องธุรกิจที่เราคุยกันไว้ล่ะ คุณแม่ดูสิเป็นเพราะคุณแม่บีมถึงโดนเพื่อนเลิกคบเลย
ยายบีมแกแค่โดนเพื่อนเลิกคบส่วนแม่นี่สิต้องตกงานแถมจะโดนข้อหาอะไรอีกก็ไม่รู้ ห่วงแม่ก่อนเถอะลูก
คุณแม่
พรุ่งนี้เข้าสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ ฉันจะไปตรวจสอบการทุจริตทุกอย่างที่นั่น เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะคะคุณทำผิดจริงๆ
จุ๋มแก่แล้วอย่าลงโทษจุ๋มเลยนะคะคุณลูกหมู
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เป็นไรคะคุณแม่คุณแม่
จุ๋มแสง
คุณแม่อย่าเพิ่งเป็นลมนะคะ